สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานไถ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ยกร่องแล้วเด้อ มันสำปะหลัง ฟ้าวเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนมัน ได้ยินข่าวมาว่าฝนมันจะเซาแล้ว แล้วก็อุตุก็ประกาศแล้วเนาะ แจ้งเตือนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วงนี้ปลูกมันปีเนาะครับเนาะ ปลูกมันปี พ่อใหญ่กานต์ก็ค่อนลำมันไว้ โอ้ย ค่อนไว้ 2 อาทิตย์แล้วเฮ้อ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วล่ะ ทางใต้นี่เอาบ่ได้แล้วแหละ แต่ว่าเทิงๆ ฮากยังบ่ทันออก ตอนแรกว่าจะมาปลูกตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเด้ กลางๆ เดือนต้นเดือนแล้ว ปรากฏว่าฝนมันนำลงมาบัดนี้ แถวนี้รถลงบ่ได้เลย มันหล่มบัดนี้ มันหล่ม เป็นดินทราย มันหล่ม ติดหล่ม เอาบ่ได้เลย ก็เลยป๋าถิ่ม ป๋าถิ่ม ป๋าถิ่ม ว่าจะปลูกตั้งแต่ก่อนออกพรรษาเนาะ ปรากฏว่าบ่ได้ ก็เลยต้องมาปลูกช่วงนี้ ฝนเซา แดดมันออกแฮงกะไคอยู่แน่ๆ แดดมันออกแฮงกะไคอยู่ ก็เลยต้องมา เพิ่งจะได้มาปลูกเนาะครับเนาะ เพิ่งจะได้ลงมือ พอดีละ แล้วงานบุญพอดีเลย พ่อใหญ่กานต์ก็จะลงมือปลูก มื้อนี้ไปนำ มื้ออื่นไปนำนั่นล่ะ 2 มื้อละมันสิแล้ว แต่ว่าถ้าปลูกสองคนก็ 2 มื้อแล้ว ถ้าปลูกผู้เดียวก็ โอ้ 3-4 มื้อพู้นแล้วจะแล้วเนาะครับเนาะ ค่อยเสียบค่อยเฮ็ดไป แต่ว่า <coughs> มาก็มาสวย ยังบ่พอ ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวบ้านพู้นแล้ว <laughs> มันบ่ได้ห่อข้าวมานำเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าปลูกสองคนมื้อหนึ่งมันก็แล้ว ประมาณพื้นที่ประมาณ 1 ไร่พี่น้อง 1 ไร่ ก็จะปลูกให้มันแล้วๆ ซะก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวความชื้นมันจะบ่มี ตอนนี้นี่ความชื้นโอเคอยู่ <coughs> เบิ่งสภาพดิน เบิ่งสภาพความชื้นล่ะ ดินมันโอเคอยู่ มันมีความชื้นอยู่ แต่ว่าต้องคุมหญ้าเด้อ ปลูกแล้วก็มาคุมหญ้าเนาะครับเนาะ ธรรมนัสการันตี ราคามันสำปะหลัง ปี 69 นี่ 4 บาทอีหลีล่ะพี่น้อง ถ้าหากว่าธรรมนัสดูแลในเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเนาะครับเนาะ งดนำเข้ามันชายแดน งดนำเข้าจากต่างประเทศ มันประเทศเขมร ประเทศลาว ประเทศเขมรจังซี่นี่ แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนี่ส่งมาได้อยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกกันหลาย มันประเทศลาวนี่สมควรที่จะเอาเข้ามาได้อยู่ แต่ว่ามันเขมรนี่งดเถาะเนาะครับเนาะ งดเลย อย่าไปเอาเข้ามา มันเขมรนี่มันหลายเด้พี่น้อง เพิ่นปลูกหลายเด้ มันเขมรน่ะหลายกว่าหมู่ สู่ปีที่ผ่านมานี่โรงแป้งนายทุนเพิ่นสั่งนำเข้าจากมันเขมรนี่หลาย แต่ว่าปีนี้ตั้งแต่งดนำเข้านี่มันในประเทศ ภายในประเทศ เกษตรกรในประเทศนี่ลืมตาอ้าปากได้แน่เนาะครับเนาะ ราคามันสำปะหลัง 2 บาท โรงแป้ง 2 บาทปลาย แต่ว่าแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็บาท 70 80 นี่ละ มันก็ราคายังดีกว่าเก่าอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะขาดตลาด มันจะขาดตลาด กะให้มันขาดไปโลด ให้เกษตรกรไทยผู้ปลูกมันสำปะหลังนี่ได้ลืมตาอ้าปากแน่เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าเป็นจั่งซี้นี่ ราคามันสำปะหลังแตะ 4 บาทอีหลีล่ะ มารอเบิ่งเด้อ มารอเบิ่งมันปี 69 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้เป็นคำเว้าของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าการันตีว่าจะบ่นำเข้ามันสำปะหลังจากต่างประเทศ มันชายแดนจะบ่นำเข้ามาเลย ก็มารอเบิ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่เพิ่นว่าบ่เนาะครับเนาะ เพราะตอนนี้ก็รัฐบาลก็โดนรุมเร้าในเรื่องของคำถามสแกมเมอร์นะ หรือว่ารุมเร้าในส่วนของเรื่องคำถามสีเทา มาเฟียสีเทาหยังต่างๆ นั่นแหละเนาะครับเนาะ ที่เพิ่น นักข่าวเพิ่นโจมตีอยู่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ฮู้ว่าจะรอดไปถึงไหน แต่ว่าอนุสัญญาหรือว่า MOU ของรัฐบาลชุดนี้อยู่ได้แค่ 4 เดือน 31 มกราก็ต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจว่าเพิ่นเลือกตั้งใหม่คราวนี้ เพิ่นก็จะได้กลับมาคือเก่า ก็มารอเบิ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่เพิ่นว่าบ่ การจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เนาะครับเนาะ อย่าลืมอย่าป๋า บ่ว่ารัฐบาลชุดไหนเข้ามาก็อย่าลืมอย่าป๋าในเรื่องของเกษตรกร บ่ว่าเรื่องข้าว บ่ว่าเรื่องมันสำปะหลัง เรื่องปาล์มยางพารา สินค้าทางการเกษตรเนี่ย ให้มันได้แน่เนาะครับเนาะ เหมือนกับท่าน สส. กานต์เว้าหั่นล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง สส. กานต์นี่ พ่อใหญ่กานต์ติดตามเด้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ติดตาม แล้วก็รวมไปถึงท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเนาะครับเนาะ เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง มันจะได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ
พี่น้องรู้ไหมครับว่าตะเข็บชายแดนเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นนครพนม ศรีสะเกษ มุกดาหาร หนองคาย เวลาหน้ามันสำปะหลังฝั่งโน้นเยอะได้เข้ามากันเถื่อนเต็มไปหมด ปริมาณโรงงานบางโรงงานเห็นแก่ตัวก็ไปเอามันพวกนั้นน่ะมา ไปแปรรูป เกษตรกรก็ตายหมดสิอย่างงี้ ดังนั้นยุคผมกลับมาเที่ยวนี้เอาจริงเอาจังปราบปรามสินค้าเถื่อนทั้งหลาย คุณอย่าหวังคุณจะขนได้เข้ามาคล่องต่อไปนี้ ผมคุยกับท่านนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วว่าขอกำลังทหาร คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังขอศุลกากร และเรากำลังจัดชุดจากพี่น้องข้าราชการตำรวจนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง ลดปริมาณมันสำปะหลัง และเราจะทำโครงการเหมือนทำโครงการข้าวครับ ทำให้มันสำปะหลังราคาดียังไง อันนี้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ ผมจะประชุมอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้
เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติและพี่น้องเกษตรกรที่เฝ้าติดตามการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะดิฉันนางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันไม่ใช่ลูกหลานชาวนาค่ะแต่ดิฉันเติบโตมาท่ามกลางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาได้เห็นทุกช่วงชีวิตทั้งช่วงชีวิตที่มีความสุขค่ะวัวเนื้อกิโลละ100วัวพันตัวละแสนข้าวแสนละ 2,000 ค่ะมันกิโลละ6ยางพาราโลละ100พี่น้องประชาชนมีความสุข ลืมตาอ้าปากได้หมดหนี้หมดสินค่ะหรือแม้กระทั่งช่วงที่พี่น้องทุกข์ยากลำบากใจที่เกิดจากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำน้ำท่วมค่ะฝนแล้งภัยพิบัติต่างๆนานาทุกซ้ำทุกซ้อนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะดิฉันขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการอภิปรายนโยบายที่สำคัญซึ่งเป็นรากฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนั่นก็คือนโยบายทางด้านของการเกษตรค่ะเพื่อสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนวิพากษ์และเสนอแนะเพื่อปลดล็อกโครงสร้างเกษตรไทยอย่างแท้จริง ซึ่งจากคำแถลงนโยบายพบว่านโยบายด้านการเกษตรค่ะมีน้อยมากๆเลยค่ะและไม่ได้มีการระบุไว้เฉพาะเจาะจงแต่ได้กระจายอยู่ในมิติด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมภาคเกษตรกรรมของไทยค่ะเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจและความมั่นคงของอาหารแต่ในปัจจุบันค่ะเราก็ทราบกันดีว่าภาคเกษตรกรรมของไทยค่ะกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายหลายอย่างที่ซับซ้อนท่านประธานคะปัญหาที่แท้จริงของเกษตรกรไทยที่ยังคงลำบากที่ยังคงยากจนอยู่ไม่ใช่เพราะทำงานน้อยเกินไปหรือไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะคะ แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างที่แท้จริงค่ะคือถูกกดทับมาอย่างยาวนานเพราะว่าไม่ว่าเกษตรกรจะเพาะปลูกได้มากเท่าไหร่ค่ะก็ยังติดอยู่กับกับดักราคาตลาดโลกที่ผันผวนซ้ำร้ายไปกว่านั้นค่ะพี่น้องเกษตรกรขยันผลิตมากเท่าไหร่ค่ะก็ยิ่งส่งผลให้ผลผลิตล้นตลาดราคาพืชผลก็ยิ่งไม่ได้ตามความต้องการเพราะขาดอำนาจต่อรองแต่จะไม่ปลูกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยปลูกเพราะว่าเคยทำ ไม่ทำนาต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่านี่คืออาชีพไม่ปลูกมันต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยทำโดยที่ผ่านมาค่ะพี่น้องเกษตรกรของไทยค่ะต้องมีชีวิตอยู่กับปัญหาต้นทุนสูงรายได้ต่ำราคาปุ๋ยราคาน้ำมันค่าแรงค่าไฟฟ้าค่าแก๊สสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะมีแต่ขึ้นกับขึ้นแต่ของของเราค่ะที่เราปลูกที่เราเลี้ยงราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาวัวมีแต่ลงกับลงค่ะท่านประธานพี่น้องเกษตรกรยิ่งทำยิ่งทุกข์ค่ะบ้านดิฉันบอกว่ามีแต่แนวค่ะอุกเหลือเกินแล้วค่ะซึ่งดัชนีราคาสินค้าเกษตรกรของไทยค่ะในช่วง5ปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ขยับเลย ท่านประธานคะดิฉันขออ้างอิงคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ค่ะที่ได้ระบุว่าจะมุ่งเพิ่มผลิตภาพ productivity โดยการ reskill และ upskill ท่านประธานคะดิฉันไม่ได้ปฏิเสธการให้ความสำคัญของการพัฒนาทักษะแต่ดิฉันอยากจะถามว่าการให้เกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยค่ะจะช่วยได้อย่างไรหากโครงสร้างตลาดมันไม่เป็นธรรมซึ่งฟังดูเหมือนจะทันสมัยค่ะแต่แท้จริงแล้วนั้นเป็นเพียงแค่การบอกให้เกษตรกรต้องขยันมากขึ้นนะต้องทำให้มากขึ้นนะเกษตรกรอาจจะผลิตได้มากขึ้นก็จริงค่ะท่านประธานแต่ก็ยังต้องขายข้าวต้องขายมันต้องขายยางพาราต้องขายวัวในราคาที่ไม่สะท้อนกับต้นทุนที่แท้จริงเพราะรัฐบาลไม่ได้แตะเรื่องการปฏิรูปห่วงโซ่อุปทานการตลาดและการแปรรูปเลย นี่ค่ะคือการแก้ไขปัญหาเพียงปลายเหตุให้ชาวบ้านทำมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นแต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้เลย ดิฉันอยากจะทราบค่ะว่ารัฐบาลมีเครื่องมือใหม่ๆนอกเหนือจากเครื่องมือเดิมๆที่ล้มเหลวหรือเปล่าหากรัฐบาลยังไม่สามารถตอบคำถามพื้นฐานที่สุดของพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะว่าปีนี้ข้าวจะราคาดีไหมราคาวัวจะดีขึ้นหรือยัง ราคามันสำปะหลังปีนี้จะเป็นยังไง ราคายางพาราล่ะยังไงปลูกแล้วจะได้ราคาหรือเปล่าเลี้ยงแล้วจะได้ราคาเท่าไหร่นโยบายการเกษตรของท่านค่ะก็จะเป็นเพียงการเขียนความฝันบอกลมบอกฟ้าเท่านั้น ท่านประธานคะดิฉันเห็นว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดค่ะในนโยบายการเกษตรของรัฐบาลภูมิใจไทยที่ได้แถลงมานั้นมุ่งเน้นแต่เพียงการเพิ่มผลผลิต โดยไม่คำนึงถึงการเพิ่มมูลค่าเลยไม่ได้มองว่ารัฐบาลเป็นตัวกลางในการสร้างแบรนด์ผลผลิตทางการเกษตรของไทยไม่ได้มองเรื่องการเปิดตลาดใหม่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มุ่งเน้นเพียงให้พี่น้องเกษตรกรค่ะที่ทำงานหนักอยู่แล้วนั้นต้องทำงานหนักมากขึ้นต้องพัฒนาตนเองมากขึ้น ในทางกลับกันค่ะท่านประธานดิฉันมีความเสียดายมากๆค่ะเสียดายจริงๆค่ะที่นโยบายของพรรคเพื่อไทยได้ถูกหยุดไว้หรือได้ยกเลิกไปไม่ว่าจะเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ค่ะอาหารไทยให้กลายเป็นครัวโลก อาหารไทยให้กลายเป็นครัวโลกดิฉันไม่ได้พูดถึงการขายข้าวสารนะคะแต่เป็นการขายเมนูอาหารค่ะเป็นการขายแบรนด์อาหารไทยที่มีเรื่องราวเพื่อเพิ่มมูลค่าการใช้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยค่ะเชื่อมโยงเข้ากับการเกษตรเช่นสุรากลั่นชุมชนค่ะโดยการที่เราจะสามารถนำผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรค่ะมาทำให้เป็นสุราสามารถเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมและโอกาสส่งออกโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ หรือแม้กระทั่งการเปิดตลาดฮาลาลค่ะดิฉันมองว่าควรจะเป็นประตูสู่ผู้บริโภคนับพันล้านคนทั่วโลกแต่น่าเสียดายค่ะกลับไม่ได้สานต่อ การส่งเสริมการแปรรูปข้าวค่ะให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผลไม้ของไทยค่ะกลายเป็นของหวานและเครื่องดื่มที่ส่งออกได้หรือแม้กระทั่งการสร้างแบรนด์ไทยในตลาดโลกค่ะจนให้คนต่างชาติได้มองว่าอาหารไทยเท่ากับคุณภาพอาหารไทยมีคุณภาพนี่คือโอกาสทองนะคะของประเทศไทยที่เราได้ปล่อยให้หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายมากๆเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ไขปัญหาชั่วคราวค่ะท่านประธานแต่นี่คือการยกเอาเกษตรกรไทยขึ้นไปอยู่บนเวทีของโลกได้อย่างถาวร ท่านประธานคะดิฉันขอยกตัวอย่างเช่นนี้ค่ะว่าถ้าหากรัฐบาลเพียงเพิ่มจำนวนผลผลิตเกษตรกรก็จะต้องผลิตมากขึ้นแต่ก็ยังขายได้ในราคาที่ผันผวนเหมือนเดิมพี่น้องเกษตรกรก็มีแต่ต้องทำงานมากขึ้นแต่ไม่รวยขึ้นเลยถ้าหากเดินตามแนวทางการสร้างมูลค่าควบคู่กับการพัฒนาทักษะและลงทุนในเทคโนโลยีเกษตรกรก็จะต้องทำงานเท่าเดิมหรือทำงานน้อยลงแต่ทำให้ราคามากขึ้นหรือพูดง่ายๆค่ะเหนื่อยน้อยลงแต่รวยขึ้นนี่คือความแตกต่างค่ะวิธีคิดที่ปลายทางไม่เหมือนกันเลยนะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างโมเดลที่จะพัฒนามูลค่าสินค้าทางการเกษตรนะคะให้พี่น้องโดยที่ยกตัวอย่างไม่ใกล้ไม่ไกลจากเราค่ะคือบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ <coughs> จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นค่ะสร้างผลไม้พรีเมียมนะคะไม่ใช่เพียงแค่เน้นปริมาณการปลูกแต่คือการสร้างคุณภาพสูงสุดโดยใช้ฤดูกาลค่ะเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่าและเชื่อมโยงกับแบรนด์ท้องถิ่นเช่นแอปเปิลค่ะแอปเปิลที่ดีต้องมาจากอาโอโมริ เมลอนที่พรีเมียมค่ะต้องมาจากฮอกไกโดเป็นต้น รัฐช่วยลงทุนทำการตลาดเชิงประสบการณ์และวางตำแหน่งให้เป็นสินค้าหรูค่ะใช้เพื่อเป็นของขวัญหรือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมก็ได้สิ่งนี้ค่ะเลยทำให้ผลไม้ญี่ปุ่นค่ะกลายเป็นสินค้าพรีเมียมที่คนทั้งโลกต้องการและนี่คือบทเรียนสำคัญค่ะที่ไทยเราควรที่จะนำเอามาปรับใช้จากการขายผลผลิตค่ะที่เป็นกิโลนำไปสู่การขายผลผลิตที่เป็นเรื่องราวขายผลผลิตที่เป็นฤดูกาลและคุณค่าที่แท้จริงจากพี่น้องเกษตรกรไทยของเราค่ะท่านประธานคะดิฉันขอตั้งคำถามต่อรัฐบาลชุดนี้ค่ะอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะไม่หลายข้อค่ะข้อ1ค่ะทำไมไม่กล้าปฏิรูปโครงสร้างอุตสาหกรรมการเกษตรข้อ2ค่ะทำไมท่านไม่สร้างแบรนด์ไทยในตลาดโลกแต่ยังคงมุ่งเน้นเพียงเพิ่มจำนวนผลผลิต ข้อ3ค่ะทำไมซอฟต์พาวเวอร์ที่เราพูดกันอยู่ทั่วโลกค่ะกลับไม่ถูกนำเอามาใช้กับเกษตรกรไทยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าไทยอย่างจริงจัง ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันเชื่อว่าพี่น้องประชาชนค่ะ โดยเฉพาะคนไทยของเรานี่แหละ ก็จะเห็นค่ะว่านโยบายไหนที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่าทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว ดิฉันจึงขอยืนยันค่ะว่าแนวทางที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากวงจรของความยากจนและความไม่แน่นอนได้นั้น คือต้องอาศัยการยกระดับโครงสร้างเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน หากรัฐบาลยังคงมองเกษตรกรเป็นเพียงแค่แรงงานผลิตวัตถุดิบ โดยไม่เห็นศักยภาพของพวกเขาในฐานะของผู้สร้างสรรค์มูลค่า ดิฉันขอกราบเรียนค่ะท่านประธานว่าประเทศไทยจะไม่มีวันก้าวข้ามกับดักของราคาสินค้าเกษตรได้เลยค่ะ ท้ายที่สุดนี้ค่ะท่านประธาน ดิฉันในฐานะของผู้แทนไทบ้านค่ะ เป็นผู้แทนราษฎร ขอฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านธรรมนัส พรหมเผ่าค่ะ ว่าถ้าพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเป็นราคา ปลูกอะไรก็เป็นราคา เลี้ยงอะไรก็เป็นราคา พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ หมดหนี้หมดสินค่ะ ส่งลูกเรียนหนังสือได้ พี่น้องจะมีความสุข นั่นแหละค่ะคือความสุขและความภาคภูมิใจของผู้แทนอย่างพวกเรา อยากจะขอให้ 4 เดือนเร่งด่วนนี้ค่ะ ที่ท่านรัฐมนตรีได้หวนกลับคืนสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอให้ท่านค่ะได้ใช้ช่วงเวลานี้ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าหากมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจค่ะ เราจะมีหวังแน่นอน ขอให้ท่านได้เร่งแก้ไขราคาพืชผลทางการเกษตร ไม่ต้องดีเวอร์วังอลังการก็ได้ค่ะ แต่ขอให้ดีขึ้น พอให้พี่น้องของดิฉันได้ลืมตาอ้าปากได้ พอกินพออยู่พอใช้นะคะ พี่น้องนายฮ้อยทั่วประเทศไทยค่ะ ที่ท้อแท้ ราคาวัวตกต่ำมานานมาก พี่น้องชาวนาค่ะ ที่ทุกข์ใจว่าข้าวก็ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ราคาข้าวปีนี้จะเป็นอย่างไร ส่วนพี่น้องที่ปลูกมันค่ะ ปีที่ผ่านมาราคาหลุดบาทค่ะ ปีนี้มีความหวังค่ะว่าราคาจะดีขึ้น ซ้ำร้ายขณะนี้ฝนตกหนักมากค่ะท่านประธาน ส่งผลให้น้ำท่วมไร่มันของพี่น้อง ทำให้หัวมันหึมค่ะ หัวมันเริ่มเน่าแล้วค่ะ ท่านมีแนวทางจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไร และนี่ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ พี่น้องที่ทำยางพาราค่ะ ถามว่าปีนี้จะได้โลละเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ค่ะ คือความหวังของพี่น้องของดิฉัน ดิฉันมาเป็น สส. ค่ะท่านประธาน มาเพื่อที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน พูดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งค่ะ แต่ปัญหาก็ยังแก้ไม่ตก นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาพูดในสภาแทนพี่น้องประชาชนอีกหรือไม่นะคะ เพราะว่าเวลามันก็ใกล้หมดลงทุกวันแล้ว ดิฉันจึงขออยากจะฝากท่านจริงๆค่ะ ขอฝากความหวัง ขอให้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ขอให้พี่น้องประชาชนของดิฉันลืมตาอ้าปากได้ด้วยเถิดค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
น่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่าทั้ง สส. กานต์ ทั้งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ถ้าฟังเสียงในการเว้านี่ เป้าหมายก็คือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา แก้ปัญหาให้กับพี่น้อง แก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง บ่ว่าการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ การ โอ้ย หลายเรื่องเนาะครับเนาะ ที่ สส. กานต์นำมาเว้าเนี่ย เพิ่นเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ดีอยู่เนาะครับเนาะ ได้ดีอยู่ ก็มารอเบิ่งว่าการแก้ปัญหาในส่วนของภาครัฐบาล <coughs> จะแก้ไขได้บ่ จะเฮ็ดแบบจริงจังบ่ สมกับที่เพิ่นว่าบ่ หรือว่าเว้าซื่อๆ แล้วก็บ่เฮ็ด แต่ว่าราคามันสำปะหลังตอนนี้นี่ก็ยังบ่ฮอด 2 บาท 3 บาทเด้พี่น้อง โรงแป้งแม่นอยู่ ถ้าโรงแป้งซื้อนี่โอเคอยู่ แต่ว่าในส่วนของราคามันรวมนี่ 2 บาทยังบ่ทันขึ้นเด้ แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันฮอดอยู่อะ แต่ว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสก็คือว่าจะให้ราคามันสำปะหลังราคาในประเทศไทยแพงๆ ซ่อยเหลือพี่น้องเกษตรกรในประเทศไทยซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้ย มันจะแม่นบ่น้อวะ พ่อใหญ่กานต์ว่า ถ้าเฮ็ดได้มันก็ดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้มานี่เด้ มันจะเสียคำเว้าเด้ มันจะเสียคำเว้าเด้อ เสียสมัยหน้าสมัยต่อไปนี่บ่ได้ผุดได้เกิดเด้อบัดนี้ มีแต่คำเว้าซื่อๆ นี่แน่ เฮ็ดก็เฮ็ดให้มันได้แน่เนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆ เว้าซื่อๆ แบบนั้นมันก็บ่ดีแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะ นี่ มันสำปะหลัง พ่อใหญ่กานต์ก็ลำมันจักพอบ่พอเลยพี่น้อง ลำมันสำปะหลังก็ได้ เอาไว้ก็ โอ้ย มันสำปะหลังตอนนี้มันหายากอยู่เด้ เพราะว่าคนที่ปลูกกะมันเป็นอีหยัง มันเป็นเพลี้ย เป็นโรคใบด่างน่ะนะ มันหุ้นลง อันนี้ก็สำคัญอยู่เด้ โรคใบด่างนี่ ที่จริงมาเฮาบ่ต้องเอามาเฮ็ดพันธุ์ดอก แต่ว่าที่เอามาเฮ็ดพันธุ์เพราะว่ามันบ่มี มันบ่มี มันบ่มีอีหยังฮู้บ่ ลำมันมันบ่มี ก็ซื้อก็แพง ก็เลยนี่ล่ะ ก็เลยเอามาปลูกกันบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดปลูกกันต่อ แต่ว่าโรคใบด่างนี่ที่จริงมาเขาให้ฟันถิ่มเลยเด้ เขาให้ฟันถิ่มเลย บ่ให้ขยายเพื่อที่จะตัดต้นตอมันเนาะครับเนาะ บ่ให้ปลูกอีกเลยนั่นนะ บ่ให้ขยายพันธุ์ปลูก ไปหาพันธุ์มาใหม่นั่นนะ แต่ว่าก็ยังว่าหั่นละ ผู้ขายลำมันก็ขายแพงเด้พี่น้อง ตอนนี้นี่ลำละ 2 บาท ลำมันน่ะ ลำละ 2 บาท บ่ว่าพันธุ์อีหยังก็ได้ ลำละ 2 บาท ไร่หนึ่ง ถ้าขายเป็นมัด มัดละ 20 ลำนี่ มัดละ 20 ถึง 25 ลำนี่ ก็จะประมาณจักมัดอะ ประมาณสัก 30 มัดบ่ฮะ ต่อ 1 ไร่ ได้ 1 ไร่นะ มันจะได้ 1 ไร่นะ 20 ถึง 30 มัดนี่แหละ จะได้ 1 ไร่เนาะครับเนาะ หรือว่าถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยนี่ก็ ถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยกระสอบธรรมดานี่ก็ประมาณ 12 กระสอบ ได้ 1 ไร่ แล้วก็ถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยสารเคมี ปุ๋ยเคมี กระสอบใหญ่ๆ เขียวๆ ปุ๋ยยูเรีย กระสอบยูเรียจังซี่นี่ ก็ประมาณ 8 กระสอบจะได้ 1 ไร่นะครับเนาะ ประมาณ 8 กระสอบ 8 ถึง 9 กระสอบจะได้ 1 ไร่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่กับคนปลูกอีกอะ เพราะว่าคนปลูกถี่ปลูกห่างนะ คนปลูกถี่ปลูกห่างนั่นแหละเนาะครับเนาะ ถ้าคนปลูกถี่ๆ มันก็บ่เท่าใด ถ้าคนปลูกห่างๆ มันก็บ่หลายสอบเลยแน่ หม่องนี้คือเริ่มคดเคี้ยว สงสัยเมากาแฟ คู่พ่อใหญ่กานต์ สงสัยเมากาแฟละเฮ้อนี่ ทางพุ้นตรงอยู่ทางพุ้นน่ะ แต่ว่าทางนี้เริ่มคดไปคดมาแล้ว เริ่มคดไปคดมาแล้ว เว้นตอนี่แหละ ปัญหามันคือเว้นตอเนาะครับเนาะ เว้นตอคดไปคดมานี่แหละ เวลาเฮาไถกลบปุ๋ยนี่มันยาก ถ้าร่องมันบ่ตรง ถ้าคูมันบ่ตรงนี่มันจะยาก แต่ถ้าเฮาบ่ไถกลบปุ๋ยบ่เป็นหยัง ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยเนี่ยบ่เป็นหยังพี่น้อง <coughs> ไถเมื่อวาน ที่จริงมาไถไว้สัก 2-3 มื้อแล้วค่อยมายกร่องนี่โอเคอยู่เด้ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์รอบ่ได้ พ่อใหญ่กานต์รอบ่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ค่อนลำมันไว้หลายมื้อเกินแน่ๆ ลำมันมันยาวแล้วต้องฟ้าวเอามาเสียบ ต้องฟ้าวเอามาปลูก ต้องฟ้าวเอามาปลูก ก็เลยให้เซลล์นี่แหละ หมู่พวกเอามายกร่องให้เลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าลำมันมันเอาไว้หลายมื้อ มันจะเสียไปเรื่อยๆ ลำมันสำรองเฮาก็บ่มีนี่แหล้วนะ ตอนนี้อีหยังมานี่ ฝนตกมานี่ ท้องฟ้ามืดตึ๊บมาพุ้น ฝนอีหยังมานี่ ตกปอกแป๊กปอกแป๊ก ตกปอกแป๊กปอกแป๊ก แต่ว่าถ้าตกมาก็ตกบ่หลายดอกนี่ ส่ำนี่ละ เพราะว่าท้องฟ้ามันเปล่งอยู่ มันเจออากาศเย็นอยู่เนาะเนาะ ถ้าบ่มีลมหนาวลมเย็นนี่ ฝนจะตกหลายอยู่ดอก ฝากไว้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ในเรื่องของราคามันสำปะหลังเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็จะเริ่มปลูกแล้วล่ะ ลงมือปลูกเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สามกระสอบที่พ่อใหญ่กานต์ค่อนไว้ พ่อใหญ่กานต์ก็จะมาปลูกซะก่อนน่ะนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ